นี่เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะคะสนธิกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมพินิจและคุ้มครองเยาวชนรวมถึงเจ้าหน้าที่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนกว่า หนึ่งร้อย นาย เข้าไปในสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง ย่านรังสิตคลองหลวงค่ะพอเข้าไปพบจำนวนนักเที่ยวจำนวนกว่าพันคน รวมกลุ่มในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะคะเวลาที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยเป็นช่วงหลังเที่ยงคืนประมาณเที่ยงคืนสามนาทีปรากฏว่าสถานบันเทิงยังเปิดให้บริการอยู่และมีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากแต่ในขณะเดียวกันสถานประกอบการแห่งนี้มีใบอนุญาตประกอบการเป็นร้านอาหารจริงๆตามกฎหมายแล้วต้องเปิดต้องปิดตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนค่ะเบื้องต้นพบว่ามีเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเข้าไปใช้บริการ สี่ร้อยแปดสิบเก้า คน ในจำนวนนี้มีเด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีนะคะหลายคนด้วยกันอายุต่ำสุด สิบหก ปีเท่านั้นทั้งหมดถูกทำประวัติก่อนปล่อยตัวกลับบ้าน ขณะที่นายรณรงค์ทิพย์สิริผู้ช่วย ผู้ตรวจราชการกรมการปกครองนะคะเปิดเผยว่าปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามีคนร้องเรียนเข้ามา ว่าสถานบริการดังกล่าวให้บริการกับเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ยังพบว่าสถานบันเทิงแห่งนี้เปิดมาแล้วหลายปีแต่ไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการสถานบริการที่สำคัญค่ะพฤติการที่ผ่านมาเวลามีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเขาจะลักลอบนำพาเด็กที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีหลบหนีไปตามช่องทางอื่นๆทำให้การตรวจสอบเป็นไปได้ยากค่ะ
ก็ช่องทางหลักเนี่ยเขาเข้าทางด้านหน้าอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าหากมีเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เข้ามาตรวจเมื่อไรเนี่ยนะครับเขาก็จะเอาเด็กออกนะครับซึ่งประตูเนี่ยที่ท่านเห็นนะครับเนี่ยประตูออกได้ทั้งนั้นเลยแล้วก็ประตูสามเนี่ยก็ออกได้นะครับก็สายลับเราเนี่ยพบพฤติการนี้ก็คือเมื่อมีเจ้าที่เข้ามาตรวจเขาก็จะหลบเลี่ยงโดยการที่จะ ทางร้านเนี่ยจะพาเด็กออกไปหลบเจ้าหน้าที่อยู่ข้างนอกนะครับตลอดแนวนี้เลยที่เป็นป่าละเมาะเนี่ยนะครับ
ซึ่งทางปฏิบัติการวันนี้เราได้ล้อมรอบทั้งหมดปิดทางออกทั้งหมดเลย
ถูกต้องครับทางชุดเราเนี่ยได้เข้าปิดล้อมพื้นที่ทั้งหมดแล้วนะฮะทำให้เขาไม่สามารถที่จะเอาเด็กออกได้นะฮะ <coughs> จึงภาพที่เห็นได้เนี่ยก็คือได้เด็กเยอะมาก <coughs> นะฮะหลายร้อยคนเลย
เบื้องต้นยังไม่พบคนที่แสดงตัวเป็นเจ้าของสถานบริการดังกล่าวนะคะก็จะต้องมีการตรวจสอบย้อนหลังเพื่อเรียกตัวมาดำเนินคดีในข้อหาจำหน่ายสุราให้กับเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีและเสนอเรื่องให้ผู้ราชการจังหวัดปทุมธานีสั่งปิดสถานบริการแห่งนี้ทันทีค่ะซึ่งอาจจะมีบทลงโทษเป็นการปิดถึง ห้า ปีด้วยกัน